สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลง mod พื้นฐาน GTA V นะครับ เอาไว้ถ่ายรูปนะครับผม นี่นะครับแต่ผมไม่ดู อันนี้ก็คือเมนูนะครับ เอาไว้เสกของ เสกรถอะไรได้ปกติเลย เห็นไหม ผมลงก่อน แล้วผมจะมาสอนลงนะครับผม ไปดูกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับ ให้ทุกคนกดลิงก์4ลิงก์นะครับ ที่ผมให้มา อันนี้ลิงก์ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 นะครับ กดมา Drive ก่อนก็ได้ครับ โหลดอันไหนก่อนก็ได้ กดมาตรงคลิกขวาแล้วก็โหลดไปเลยครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้โหลดเสร็จแล้วนะครับ นี่มันจะเป็นอันนี้ แล้วก็มาโหลด Open iv ต่อเลยครับ ตรงสีเขียวกดโหลดไปเลยครับ โอเค ตอนนี้โหลดเสร็จแล้ว แล้วก็มาโหลด .NET นะครับ ตรงนี้ เนี่ยกำลังโหลด แล้วก็มาโหลด Visual C นะครับ เลื่อนมา อันนี้ครับโหลดอันนี้ กดตรงนี้ x64 นะครับ กดเลย โอเคโหลดเสร็จแล้ว เรากดออกได้เลยครับ มาตรงที่ดาวน์โหลดนะครับ นี่ กดมาเลย แล้วก็กด อย่าเพิ่งทำอะไรกับมันครับ มากดตรง Open iv แล้วก็ English Continue รอแป๊บหนึ่งนะครับ กดติ๊กถูก Continue ก็เลือกไฟล์ location ไม่ต้องเลือกนะครับ กด continue ไปเลย แล้วแต่คนจะเลือกนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วก็กด ออกไปได้เลย แล้วก็มาโหลด .NET นะครับ install yes พอเสร็จแล้วก็กดออกได้เลยครับ แล้วก็มาโหลด x64 กดติ๊กถูก install โอเค โหลดเสร็จแล้วก็กดออกได้เลยครับ พอกดออกเสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ Game Config v34 กดเข้าไปเลย แล้วก็มาตรง GTA Config v34 for more mod แล้วก็เลือกตั้งแต่ 15x นะครับ ถึง 3 แล้วแต่คนนะ แต่ผมเลือก 15x แล้วก็เปิด Open iv มา เปิด Open iv มากดตรง Windows นะครับ แล้วก็กด Browse ตรงนี้ ตอนแรกมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ เรากดมาตรงที่ Steam กัน กดคลิกซ้ายหนึ่งที หรือไม่ก็คลิกขวาก็ได้ แล้วก็กดคลัง มาตรงนี้แล้วใช่ไหม แล้วก็กดตรง GTA ครับ คลิกขวา จัดการ เปิดหาไฟล์ภายในเครื่อง แล้วก็กดคลิกซ้ายทีหนึ่งตรงนี้ แล้วก็กด ครอบก็ได้ครับ ถ้าบางคนไม่ครอบ เราก็ครอบไปเองเลยครับ ก็กด Copy กดออกมาได้เลย แล้วก็กดคลิกซ้ายหนึ่งที กดวาง แล้วก็กด select folder แล้วก็กด continue อีกที รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ พอมาอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ กด edit mode โอเค ตอนแรกมันจะมีว่า ASI นะครับ กดเข้าไปเลย สีฟ้าๆแล้วก็กดโหลดมาให้หมดเลย มันจะมี 3 ตัว แต่ของผมโหลดมาแล้วนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดตรงอัปเดต update.rpf show in mod folder แล้วกด common เลยครับ data เลื่อนลงมาข้างล่างครับ XML text แล้วก็มาดูตรงที่ game config นะครับ ถ้าเรายังไม่ลงมันเขียนว่า en อย่างนี้นะภาษาอังกฤษ แต่ถ้าว่างอย่างนี้ก็คือเราลงแล้วนะครับ แต่ผมจะมาลงใหม่ กดอันนี้นะครับ แล้วก็กดลากมา นี่ แค่นี้ครับ เรียบร้อย เราต้องกด edit mode ก่อนนะครับ ถ้ายังไม่กด edit mode มันจะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวมันจะลากลงมาไม่ได้ จะเป็นกากบาท เราต้องกด edit mode ก็ลากลงมา โอเค แค่นี้ เราก็กดออกไปเลย ผมลืมให้อันนี้ไปนะครับ แล้วผมจะมาอัดย้อนหลังนะ แต่ผมอัดไปแล้วผมกำลังตัดแต่ผมไม่รู้ไงว่าผมอัดเสร็จแล้ว ก็คือเซฟเกมนะครับ มากดตรงโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็กด document Rockstar Game ตรงนี้เลย GTA V นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็กดตรงโปรไฟล์ เลขตัวนี้นะครับ มันจะมีไม่เหมือนกันนะครับ มันจะมีแล้วแต่คน อ่ะ มาตรงนี้ได้ใช่ไหม ก็อันนี้นะครับ เซฟเกม 2 อันนี้ลากมาเลย โอเค แค่นี้นะครับ ไปดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ ต่อไปก็เปิดไฟล์ GTA นะครับ เหมือนเดิมเลย เหมือนตอนแรก มาที่คลังคลิกขวาจัดการ เปิดหาไฟล์ภายในเครื่อง นี่นะครับ ลากมาไว้งี้เลย แล้วก็กด Ctrl ค้าง คลิกซ้ายหนึ่งที แล้วก็คลิกซ้ายหนึ่งที กด Ctrl ค้างนะ ห้ามปล่อยนะ กดเลือกมาให้หมดเลยครับ Ctrl ค้างแล้วก็ปล่อย ก็คลิกซ้ายลากมาเลยครับ ลากมาไว้ในช่องนี้นะครับ โอเค กดเข้าไปเลย แค่นี้ครับ เรียบร้อย กดออกได้เลย แล้วก็เข้า GTA ได้ แต่บางคนถ้ายังไม่ได้นะครับ มากดตรง Rockstar ก่อนนะครับ โอเค พอล็อกอินเสร็จแล้วใช่ไหมครับ มากดตรง Setting ขวาบน ตอนแรกมันจะติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วกดออกไปเลย แค่นี้นะครับ กดออกไปเลย เข้า GTA ได้เลยครับ อย่างนี้ก็คือได้แล้วนะครับ ถ้าไม่เด้ง ถ้ามีปัญหาสอบถามก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือว่าทักเฟซส่วนตัวมาก็ได้ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าไม่เด้งก็คือได้นะครับ พอมาอย่างนี้ก็กด Story Mode ครับ ขวาล่าง รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แค่นี้ก็ได้ละ เราลองมาใช้เลยครับ F8 ก็คือใช้พวกเสกของ ปรับสภาพอากาศ เหมือนตอนต้นคลิปที่ผมบอกไปเลย นี่ครับ พวกรถ เดี๋ยวผมจะมาสอนลงรถนะครับ ถ้าครบ100ไลค์สอนลงทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารถแล้วก็พวกทรงผมพวกอะไรต่างๆนะครับ ที่เอาไว้ถ่ายรูป พวกไฟอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาสอนให้หมดนะครับ ถ้าถึง100ไลค์นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ